เอาละครับก็กลับมากันอีกครั้งกับเกม Roblox ใน map Grow a Garden นะครับ ในวันนี้เราก็จะมาพูดถึง Ancient Seed Pack นะครับ ว่าทำไมถึงมีประโยชน์มากในอัปเดตล่าสุดนะครับ เนื่องจากไอตัวนี้นะครับ เมล็ดของไอตัวนี้จะเป็นเมล็ด ที่เกี่ยวกับไดโนเสาร์นะครับ แล้วประเด็นก็คือ เมล็ดพวกนี้นะครับ เราสามารถเอาไปทำได้หลายอย่างมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอัพจากตรงนี้นะครับที่อัปเดตเข้ามาใหม่ ผมก็ได้ทำการอัพแล้วนะครับ ก็อัพ ขั้นแรก 40 นะครับ ขั้นที่ 2 ก็ 60 ขั้นที่ 3 80 ขั้นที่ 4 101 และขั้นสุดท้ายประมาณ 120 นะครับ เท่าที่จำไม่ผิดนะครับ โอเค ก็ เราสามารถเอาพวกพืชผักที่เกี่ยวกับไอ seed นี้นะครับ ไปใส่ให้กับตัวนี้นะครับ เราจะกดอันนี้นะครับ มันจะมีอัพทั้งหมดประมาณนี้เลยครับ แล้วก็หน้าตาของตรงตู้ตรงนี้นะครับ จะเปลี่ยนไปด้วยนี่นะครับ ผมอัพไปขั้นที่2แล้วนะครับ ผมเลยได้ไข่อันใหม่มานะครับ2ฟองเลย ก็จะเป็นนี่นะครับ ก็ถ้าเวลาเราอัพใช่ไหมครับ ถ้าถือมาผลเดียวเราก็กดอันนี้เลยนะครับมันจะเอาผลนั้นให้แค่ผลเดียวนะครับ แต่ถ้าเราขี้เกียจตามหาผลในกระเป๋านะครับ เราก็จะกดอันที่ 3 เลยนะครับ ทุกอย่างก็จะเข้าไปในตัวของเจ้า raptor ตัวนี้เลยนะครับ เราก็จะสามารถอัพตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างการอัพให้ดูก่อนนะครับ อย่างที่ผมปลูกไว้นะครับก็คือ bone blossom นะครับเก็บมาก่อนเลย เก็บมาโอเค bone blossom ก็จะมีน้ำหนักต่างๆออกไปนะครับ ก็จะมี2กิโล3กิโลบ้างนะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมถือผลเดียวนะครับ ในตัวมี bone blossom อีก3นะครับ ถือไป อันนี้2กิโลนะครับกดอันเดียว ก็จะใส่เข้าไปประมาณนี้เลยนะครับ แต่ถ้าในตัวเรามี3อันเลยใช่ไหมครับ เราก็ใส่กดอันนี้ไปเลย ปุ๊บเขาก็จะใส่ให้หมดเลยนะครับ ก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ ประโยชน์อย่างแรกคืออันนี้นะครับ ประโยชน์อย่างที่2นะครับ ก็คือ quest ที่เราจะรับตรงนี้ใช่ไหมครับ อันนี้ quest ปกติ และอันนี้คือ quest ที่เขาอัปเดตมาล่าสุดนะครับ เราสามารถทำได้เรื่อยๆ แต่ก็ค่อนข้างยากเลยนะครับ และใน quest นี้จะมีอยู่ 2-3 quest ที่ผมสังเกตนะครับว่า อย่าง quest นี้นะครับเขาจะให้ เก็บนะครับ เป็นการเก็บ พืชชนิดนี้ 10 ครั้งนะครับ ก็พืชชนิดนี้ก็คือเป็นเจ้าตัวนี้เลยนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีพืชหลายๆแบบเลยนะครับ อย่างเช่นให้เราเก็บให้เราคราฟนะครับ แล้วเราก็มาพูดถึงเรื่องของการคราฟนะครับ ในนี้จะมีเมล็ดหนึ่งที่เราต้องใช้คือเจ้าตัวนี้นะครับ มันจะเป็นเมล็ดที่เราต้องเอามาใส่ในนี้นะครับ คือถ้าเราได้เมล็ดนี้มานะครับ อย่าปลูกครับ เพราะว่าปลูกแล้วมันเก็บเลยนะครับ ไม่สามารถที่จะปลูกแล้วเก็บได้เรื่อยๆนะครับ เป็นการเก็บครั้งเดียวนะครับ แล้วก็เราเอาเมล็ดเจ้าตัวนี้ใช่ไหมครับ มันชื่ออันนี้นะครับ เราดูที่ครับนะครับ ชื่อเดียวกันนะครับ เราก็จะเอาเมล็ดตัวนี้นะครับ มาคราฟ มันจะมีอยู่ quest หนึ่งที่ให้เรา craft เป็นอันนี้ 1 อันนะครับ ก็คือ quest จะนับก็ต่อเมื่อเรา craft อันนี้ไปเสร็จปุ๊บ เราต้องกดรับนะครับ มันจะถึงขึ้นรับ quest นะครับ แล้วก็มี quest หนึ่งคือการ craft อันนี้ 3 ครั้งนะครับ ก็ถือว่าต้องใช้เวลาหน่อยนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้มี Robux เพื่อ skip นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนอย่างสุดท้ายนะครับ เมล็ดเหล่านี้ก็จะเอาไปทำต่อยอดได้อีกนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเรื่องอย่างที่ 3 เลยนะครับ เรื่องประโยชน์ของ Seed Pack อันนี้นะครับ ก็คือ Ancient Seed เฮ้ย อะไรเนี่ยครับ แป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ ผมเจออะไรด้วย ไหนเอ่ย อ่ะ เฮ้ย แล้วมาเฉยเลยนะครับ โอ้ ดีดีดีนะครับ โอ้ อย่างนี้ผมต้องเอาหลายๆ ID มาซื้อแล้ว เขาขายแค่ไข่กับอันนี้นะครับ เป็น Flower Seed Pack นะครับ ก็ไม่ได้ใช้เยอะมาก แต่ก็ต้องมีน้ำผึ้งเอาไว้ในการซื้อนะครับ โอเค นอกเรื่องไปหน่อย ก็เรามาพูดถึงเรื่องของเจ้า Ancient Seed Pack ตัวนี้นะครับ ก็คือประโยชน์อย่างที่ 3 เลยนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะทำการสุ่มให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ถึงแม้เราจะไม่ได้ไปเน้นเรื่องการอัพตู้และการคราฟเพื่อได้ Bone Blossom มาก็ตาม แต่การที่เก็บ Seed Pack ตัวนี้ไว้นะครับ เราจะสามารถได้เจ้าตัวนี้เลย อันนี้เป็น Rainbow นะครับ เป็นของสายเติม แต่ที่ผมจะพูดถึงก็คือตัวนี้นะครับ อยู่ระดับ DY นะครับ แล้วก็เป็นของที่ออกยากพอสมควรเลยนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เราก็จะมาทำการสุ่มกันเลยนะครับ ก็ไม่เสียเวลาครับ มี 67 ใช่ไหมครับ ผมจะสุ่มทั้งหมดให้เหลือ 1 ซีดไว้นะครับ เอาไว้เก็บสะสม ก็จะเป็นสุ่มทั้งหมด 66 ครั้งนะครับ โอเค เราเริ่มสุ่มกันเลยนะครับ อย่างแรกเราก็เปิดเสียงเกมกันก่อนนะครับ จะได้อรรถรสกันด้วยนะครับ โอเค มา เดี๋ยวเราเริ่มสุ่มกันเลยนะครับ Let's go
2,000 years later.
มาครั้งสุดท้ายครับ ได้เป็น แลครับ เดี๋ยวเราจะทำการทดสอบให้ท่านผู้ชมดูเลยนะครับ นี่ก็จะเป็น quest อันนี้ใช่ไหมครับ ก็คืออันนี้เขาให้เก็บอันนี้ 10 ดอกนะครับ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับ โอเค ผมหาที่ปลูกสักครู่หนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวปลูกไว้แถวๆนี้แล้วกัน ย้ายอันนี้มาหน่อย หันหน่อยนะครับ มันบัง โอเค แล้วก็ bone blossom ขยับมาหน่อย โอเค มา เราปลูกอันนี้ไปเลยนะครับ เป็น 1 2 ปลูกไว้สัก 5 แล้วกันนะครับ 4 และ 5 โอเค เมื่อกี้เหมือนจะติดอะไรสักอย่างนะครับ เลยปลูกไม่ได้ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ที่เราเห็นเลย จะเป็นแบบเป็นต้นออกมาอย่างนี้นะครับ เหมือนต้นหญ้า แล้วก็จะมีดอกออกมาอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวผมทำการปัก Basic Sprinkler นะครับ ให้โตไวๆ
โอเค
โอเค ก็เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ โอ้ โตยากอยู่เหมือนกันนะครับ เราปลูกต้นนี้ไปด้วยแล้วกันนะครับ นี่ มันยังไม่โตนะครับ เดี๋ยวผมทำการปลูกตรงนี้แล้วกันนะครับ ประมาณสัก ปลูกไว้ 3 ต้นแล้วกันนะครับ เพราะว่า 1 ต้นก็ มันก็ใหญ่อยู่นะครับ เวลามันออกดอกมานะครับ นี่ มาแล้วนะครับ นี่ ผมส่องไว้ก่อน 3% โอ้ ถือว่าดอกน่าจะใหญ่นะครับ รอครับ รอก่อนนะครับ รอไป โอเค เดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนที่สามารถเก็บได้เลยนะครับ โอเค ไปเลย โอเคครับ ก็ตอนนี้ก็ผ่านไปเป็นเวลานานอยู่พอสมควรนะครับ กว่าจะโต แต่ก็ไม่นานมากนะครับ สรุปนานไม่นานเนี่ย ก็อย่างที่ผมพูดไปเลยนะครับว่าไอ้ต้นนี้นะครับ มันโตยากมากเลยครับ แต่อันนี้โตไวนะ เพราะว่ามันต้นเล็ก แล้วดูฐานสิครับ อันเนี้ย แล้วดู 52% เองครับ แบบว่ามันจะยาวแทง bone blossom ไปเลยนะครับ แล้วก็ส่วนต้นนี้นะครับ ก็โตเยอะแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมเดินไปให้ท่านผู้ชมดูเลยนะครับ นี่อ่ะ ไอ้ต้นที่ผมพูดถึงนะครับ ก็คือดอกสีชมพูที่เห็นเมื่อกี้นะครับ นี่ครับ โอเคเดี๋ยวผมไปที่บ้าน นี่ครับ เป็นต้นนี้นะครับ นี่ เรากดเก็บเลยนะครับ เราจะทำการกดเก็บมาเลย นี่นะครับ มันก็จะขึ้นแล้ว เก็บเลย ก็เก็บให้จน quest มันครบนะครับ เก็บไป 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 เก็บ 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 โอเค เรียบร้อยครับ นี่นะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ และตรงเนี้ยมันเป็น quest ที่สามารถทำได้เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ พอผมกดรับปุ๊บ นี่ก็จะเป็น quest ต่อไปเรื่อยๆนะครับ แต่อันเนี้ยมันเป็น quest สำหรับการเลี้ยงสัตว์นะครับ ก็คือ quest นี้เขาจะให้เราเลี้ยงไดโนเสาร์พันธุ์นี้นะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ นี่ เจ้าตัวนี้ก็จะอยู่ นี่ครับ ชื่อก็จะเป็น อ๋อ ตัวแรกนะครับ ขออภัย ก็อาจจะเป็นเจ้าตัวแรกนะครับ แต่ก็ ตัวเนี้ยถูกแล้วครับ ไม่ใช่ตัวแรก ก็ตัวที่2นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ แต่ว่าผมไม่ได้มีเวลาที่จะมาฟักไข่เพื่อเอาตัวนั้นมานะครับ โอ้ มันเล่นอะไรเนี่ย ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ แต่ว่าผมก็ยังไม่มีเจ้าตัวนี้เลย มันต้องมาเปิดหาอีกทีนะครับ เราก็ทำ quest ง่ายๆไปก่อนครับ อันนี้เขาก็จะให้ปลูกแครอท100นะครับ โอเค เดี๋ยวไปปลูกสักครู่หนึ่ง โอเค ก็100เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราทำการเก็บแครอทกันก่อนนะครับ เพื่อจะได้เมล็ดด้วยนะครับ นี่ไง มาแล้วครับ อ๋อ แล้วก็อีกอย่าง ไอ้ต้นนี้ที่มันอยู่ตรงนู้นใช่ไหมครับ ผมย้ายมาตรงนี้เพื่อที่จะได้โดนสปริงเกอร์ด้วยนะครับ จะได้โดนสปริงเกอร์แบบคุ้มๆนะครับ นี่ เดี๋ยวผมเด็ดต้นนี้มาด้วยนะครับ ก็คือไอ้ต้นพวกนี้ใช่ไหมครับ เราทำ quest นี้เสร็จ เราก็ไม่ใช่ว่าเอาไปขายทิ้งนะครับ เดี๋ยวผมเก็บมาให้หมดก่อน น่าจะหมดแล้วนะ นี่ ไปเก็บโดน bone blossom ไม่เป็นไรครับ เราก็เก็บ bone blossom มาด้วยเลย เกม ping อยู่นิดนึงนะครับ โอเค ก็เก็บหมดแล้วนะครับ โอเค ผมก็จะเอาพืชที่ผมเก็บมานะครับ โอ้ แครอทเพียบเลย เอาพืชที่ผมเก็บมาอย่าง bone blossom อะไรพวกนี้นะครับ รู้ว่ามันดูเปลืองนะครับ มันเอาไปขายแล้วได้ราคาดีกว่านะครับ แต่ผมเอามาอัพตรงนี้กันก่อนนะครับ โอ้ สถานะ2อย่าง โอเค มาเราก็จะทำการกดใส่เข้าไปเลยนะครับ นี่เรียบร้อยเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ จากสีม่วง ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราอัพขั้นต่อไปมันก็จะเป็นหัวไดโนเสาร์แล้วนะครับ เดี๋ยวผมใส่เพิ่ม นี่ไง มันยังเหลืออยู่นะครับ ต้องใส่ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะไม่เหลือนะ แล้วก็แครอทที่ผมทำนะครับ นี่ ดูนะครับ ผมกดรับปุ๊บ มันก็จะเพิ่มหลอดมาครับ นี่ quest ก็จะให้เราทำการเก็บพืชเดิมนะครับ พืชที่เราพูดไปก่อนหน้านี้นะครับ เนี่ย มันก็จะสามารถทำได้เรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าเรามีไดโนเสาร์นี้ด้วย เราก็จะทำรับ quest ได้2 quest ไปเรื่อยๆนะครับ แต่อันนี้ก็ถือว่าก็ยังดี เราก็ได้ quest หนึ่งไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ ผมก็ได้ทำการเก็บเกี่ยวจน quest มันเด้งขึ้นมาแล้วนะครับ ว่ามันครบเป็นที่เรียบร้อยครับ โอเค ก็ผมเก็บดอกเมื่อกี้นะครับ ไหนเอ่ย นี่เก็บครบ10แล้วนะครับ ก็กดรับไปเลยปึ๊บ โอ้ quest มันวนไปวนมานะครับ ก่อนหน้านี้ให้เก็บดอก พืชเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ให้ปลูกแครอท101แล้วก็กลับมาเก็บดอกนะครับ แล้วก็ปลูกแครอท101อีกรอบหนึ่งนะครับ ดีนะครับ อย่างนี้ก็กลายเป็นว่า quest นี้ก็จะทำได้เรื่อยๆเลยนะครับ โกงมาก คือในความจริงอะผมจะสิ้นสุดแค่เส้นนี้ใช่ไหมครับ แต่ผมทำ quest ตรงนี้ ไม่แน่ผมอาจจะได้ boneblossom ภายใน1วันเลยนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราปลูกแครอทกันก่อนเลยนะครับ แครอทนี่มีอยู่863ครับ ก็ปลูกกันต่อเลย นะครับ นี่แครอท100นะครับ ที่ผมทำไป ก็กดรับไปเลย เรียบร้อย อุ้ย กลายเป็นทำ quest วนไปวนมาครับ เก็บดอก ปลูกแครอท เก็บดอก ปลูกแครอท แล้วก็เก็บดอกอีกรอบหนึ่ง เฮ้ย ดีเลยครับ โอเค อย่างนี้ดีนะครับ เพราะว่า quest อ่ะมันมีหลากหลายครับ แต่ว่า ไม่รู้ทำไมถึงวนไปวนมาครับ โอเค เราก็ทำการเก็บดอกกันก่อนนะครับ เราเอาส่วนที่เราเก็บได้นะครับ ก็คือพวก เจ้า ที่เราเก็บมานี่นะครับ เอามาให้กับไดโนเสาร์เลย นี่ครับ ผมว่าน่าจะไปขั้นต่อไปนะครับ ปึ๊บ นี่ ก็จะเป็นมีหัวไดโนเสาร์อย่างที่บอกเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นขั้นที่3หรือ4แล้วเนี่ยแหละครับ โอเค ก็ใส่ไปต่อเลยนะครับ โอเค ครึ่งหนึ่งละ ไป เราไปเก็บกันต่อเลยครับ ก็ระหว่างรอแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ craft ให้ท่านผู้ชมดูเลยนะครับ ว่ามัน craft ยังไงนะครับ อันดับแรกเราไปดู quest กันก่อน ดูที่ craft นะครับ นี่นะครับ มันจะมีให้ craft อันนี้นะครับ 3 อัน แล้วก็ craft อันนี้ 1 อันนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะ craft Amber Spin ได้นะครับ เราก็ต้องมีเจ้าตัวนี้ก่อนครับ เจ้าตัวนี้ก็จะมาจากอันนี้เลย เราก็จะทำการ craft อันนี้นะครับ ก็จะมีเมล็ดอันนี้ แล้วก็ bamboo แล้วก็ข้าวโพดนะครับ หรือว่า corn นะครับ โอเค เราก็ใช้เงิน 15,000 นะครับ ก็เดี๋ยวเราทำการ craft นะครับ แล้วก็ใส่เจ้าตัวเมล็ดนี้ไปนะครับ แล้วก็ไปเอา bamboo มา 1 อันกับข้าวโพดนะครับ โอเค เราก็จะทำการเอาพวกพืชที่เกี่ยวกับไดโนเสาร์นะครับ ก็คือพืชที่ผมได้กล่าวไปนะครับ มาใส่นี่เลย ใส่ไปเลย นี่นะครับ ก็จะเป็นหัวไดโนเสาร์นะครับ นี่ ก็สวยอยู่นะครับ แต่ขั้นสุดท้ายสวยกว่านะครับ เดี๋ยวเราทำการใส่เข้าไปอีก โอเค ไม่มีแล้ว ก็เดี๋ยวผมมาอัพขั้นสุดท้ายให้ท่านผู้ชมดูเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรารอต้นไม้ให้โตสักครู่นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะทำการ craft เลยนะครับ นี่ เอา bamboo ใส่เข้าไป นี่ แล้วก็ข้าวโพดปุ๊บ แล้วก็ใช้ 15,000 second นะครับ อย่างที่บอก เราก็ craft ไปเลย ใช้เวลา 15 นาทีนะครับ โอเค ก็จะเป็นการ craft ประมาณนี้นะครับ เราก็จะใช้เจ้าเมล็ดตัวนี้ในการ craft นะครับ เพื่อที่จะ craft ไปทำเป็นเมล็ดอื่นๆนะครับ แล้วก็ craft เป็นเจ้าตัว Amber Spin นะครับ แต่ quest ในตรงนี้นะครับ ยังไม่มี quest ที่อย่างที่ผมบอกนะครับ มันจะสุ่มไปเรื่อยๆนะครับ แต่ผมก็โชคดีกับได้ quest ปลูกแครอท100 กับ quest รับดอกอันนั้นนะครับ 3-4 รอบเลยนะครับ โอ้โห สุดยอด ก็อันนี้จะเป็นการรับ bone blossom นะครับ ถ้าคนไหนมี bone blossom อย่างน้อย 3 ต้นขึ้นไปนะครับ ก็รับ quest นี้ได้ง่ายๆเลยนะครับ แค่เก็บ 3 ต้นให้หมดนะครับ ก็ได้มาเลยนะครับ แต่ว่าคนส่วนมากเขาไปทำเป็น bone blossom ยักษ์นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองใส่ดูนะครับว่าจะครบหรือยังนะครับ มันใช้ 120 เลยนี่นะครับ ใส่ไปเลย โอ้ เหลืออีก 18 กิโลนะครับ ว่าแล้วว่ายังไม่เสร็จนะครับ คือไอ้ต้นเนี้ยนะครับ ไอ้ต้นสีแดงๆเนี่ยครับ มันได้น้ำหนักดีมากเลยครับ ถ้าเราปลูกเยอะๆนะครับ แล้วก็ไปปั๊มไอ้ตัวอัพไอ้ของ raptor นะครับ แป๊บเดียวก็น่าจะตันไวเลยนะครับ ได้มาแล้ว ได้มาแล้ว 5 กิโลครับ ต้องการ 18 เฮ้ย เหมือนล่มเลยครับ นี่ เหมือนล่มเลย เอาไว้ตรงนี้ <laughs> เวลาฝนตกนี่แบบ นี่กางร่มนะครับ <laughs> ก็เหมือนแบบว่าสถานะแบบเปียกใช่ไหมครับ ฝนตกมาปุ๊บ กางร่ม <laughs> แต่ว่าไอ้ต้นไม้ที่เป็นร่มน่าจะดีกว่านะครับ ผมปลูกไว้หรือเปล่า ไอดีนี้น่าจะไม่ได้ปลูกไว้นะ ไม่เป็นไร น่าจะพอดีแล้วครับ ใส่เข้าไปเลย ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่ที่เราเห็นอยู่สีขาวนะครับ พอใส่ไปปุ๊บ นี่ สวยงามครับ เป็นไดโนเสาร์อ้าปากเลยนะครับ แบบไดโนเสาร์สีเขียวตาแดงกล่ำเลยนะ แล้วก็มีมือออกมานะครับ นี่สวยมากเลยครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ โอเคครับ ก็ มีประมาณนี้นะครับสำหรับประโยชน์ของเจ้า Ancient Seed Pack นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปแล้วครับ บ๊ายบาย